อยากเลิกบุหรี่เริ่มรู้แล้วว่าตัวเองเริ่มดูดประมาณ2ซอง3ซองแล้วมันหนักขึ้นแล้วไม่อยากมีกลิ่นปากก็เลยเลิกหันมาดูดบุหรี่ไฟฟ้า3ปี ภายใน3ปีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไอมาตลอดไอเหนื่อยไอเหนื่อยกว่าบุหรี่อีกไอจนปอดแตกไอจนแบบเข้าโรงพยาบาลเลยคือต้องจับมือพ่อมือแม่บอกเลยขอปล่อยผมไปเถอะผมไม่ไหวแล้วทรมานเหมือนคนจมน้ำตลอดเวลา มันเกิดจากอาการเราเหนื่อยแล้วก็ไอมาเป็นปีๆเราติดเชื้อจาก ลงปอดจากไอ้นี่ด้วยไอ้โควิด แล้วก็ดูดบุหรี่ไอมาเป็นปีๆไอก็คือซื้อยามากินเลยครั้งแรกไม่สงสัยไอเพราะนี่แหละ แล้วกินเหล้าเยอะอะไรเยอะนี่แหละแต่ไอมาเงี้ยปีหนึ่ง ไอจนแบบโหปอดเปิด ไม่ไหวแล้วก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจอะไรมันจะเห็นแต่แค่ว่าปอดเป็นฝ้าอะไรเงี้ยไอจนปอดแตกไอจนแบบเข้าโรงพยาบาลเลย แต่ทีนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไรทีนี้เขาก็เลยต้องส่องกล้องดูแล้วก็ขูด เข้าไปส่องกล้องปอดคือขูดปอดออกมาตรวจเลยแบบ ผมตอนนั้นก็คือในใจคือ ไม่รอดแล้วเข้าโรงพยาบาล เรื่อยๆเรื่อยๆมาได้ใส่ท่อไม่ไหว ได้ยัดท่อประมาณเกือบ2 อาทิตย์ตอนนั้นก็คือไม่ไหวแล้วคือก็เลยขอแล้วว่าไม่ต้อง ไม่ยัดแล้วไม่เอาแล้วคือปล่อยเลยคุณหมอก็บอกให้ทำใจเพราะว่า ทำใจเลยมัน จากในภาพที่เห็นก็คือกระหล่องกระแหล่งไม่กินอะไรไม่ได้ไอตลอดคือต้องจับมือพ่อมือแม่บอกเลยขอปล่อยผมไปเถอะผมไม่ไหวแล้วทรมานเหมือนคนจมน้ำตลอดเวลา แต่บุหรี่นี่ไม่ได้เลย ถ้าน้องอยู่ใกล้ถ้าดูดแล้วจะไปดูดที่อื่น เราไม่ได้เลยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรามันเกี่ยวมากเลยเพราะว่า เรารู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าเราทำอะไรมาบ้างสิ่งเสพติดเราทำอะไรมาบ้างเราเสพ บุหรี่ไฟฟ้ามายังไงเนื่องจากเราดูดบุหรี่มาตั้งแต่เด็กแล้ว เราเริ่มหนักขึ้นหนักมวนเป็น4มวนเป็นซองเป็น2ซอง เริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็ใช้สิ่งเสพติดมาเงี้ยมันสะสมมาเรามาเลิกก็ตอนประมาณอายุ27 28อยากเลิกบุหรี่ เริ่มรู้แล้วว่าตัวเองเริ่มดูดประมาณ2ซอง3ซองแล้วมันหนักขึ้นแล้วไม่อยากมีกลิ่นปากก็เลยเลิกหันมาดูดบุหรี่ไฟฟ้า3ปีภายใน3ปีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไอมาตลอดไอเหนื่อยไอเหนื่อยกว่าบุหรี่อีกเราก็มั่นใจแล้วมันชัวร์เลยเพราะฉะนั้นก็ทุกวันนี้ก็ไม่เอาแล้ว แต่แม่เราก็คือกำลังใจหนึ่งอย่าง ที่ทำให้เราฮึดสู้ในใจก็คือลองฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งเพราะคุณหมอเขาบอกแล้วถ้าไม่ติดเตียงก็ติดถังไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเราจะไม่เป็นภาระให้คนอื่นแน่นอนตรงนั้นคือคิดในใจว่า ภาวนาถ้าผมได้รอดกลับไปขอให้ผมได้กลับไปตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ตอบแทนบุญคุณสังคมอะไรเงี้ยเราก็อยากทำนะแล้วทุกวันนี้เราก็กลับมาได้แล้วก็ทำ วิ่งจริงเหนื่อยจริง เปลี่ยนไปไหมการใช้ชีวิตโอ้โหสุดยอดเลยเปลี่ยนจริงอย่างเย็นๆเราก็จะออกกำลังกายทุกวันตั้งแต่ป่วยมาก็จะมีน้องๆมาคอยดูแลตลอดถังออกซิเจนต้องติดถังตลอดก็คือว่าบางทีเราเหนื่อยอ่ะบางทีมันอาจจะ วูบ เราไม่ทันต้องวัดออกซิเจนนิ้วตลอดแต่ทุกวันนี้ก็ยังได้เล็กๆน้อยๆทุกวันแล้วทุกคนก็อยากจะเลิกบุหรี่ไฟฟ้าก็ทักมาหาผมเยอะนะผมก็บอกว่าไปดูคลิปพี่นะไปดูคลิปพี่เป็นตัวอย่างละกันโอกาสของพี่แทบจะไม่มีแบบมาสอนคนได้ว่ากลับมาเพราะห้องวิกฤตตรงนั้นอะ เอาตรงๆเลยนะ มาอยู่แค่ไม่2 ชั่วโมงเสีย ถามโรงพยาบาลผมเป็นหัวหน้าห้องเพราะผมรอด <laughs> ผมก็ยังงงว่าผมรอดมาได้ทั้งที่โอกาสรอดทุกคนมองเพื่อนพี่น้องยังไงก็เตรียมเลย เตรียมงานได้เลยไม่รอดตอนนี้ก็จะมีผ่าตัดนะ ไม่ผ่าแล้ว เป็นน้ำท่วมเป็นน้ำกล่องน้ำปอดเขาเรียกว่า มันยังมีน้ำที่มันจะแตกได้ทุกคนจะมีหมดแต่เราไม่สามารถขึ้นเครื่องได้ดำน้ำลึกได้ มาเนี่ย แม่ก็ happy กับเรามากเพราะว่าแต่ก่อนก็ใช้ชีวิตแบบโอ้โห โลดโผนมากเหล้านี่กิน ของคู่กันเลยเช้าค่ำเลยทุกวันนี้กิจวัตรประจำวันก็ตรงนั้นก็ไม่มีแทบจะไม่มีตรงนี้ก็เราก็จะใช้ชีวิตแบบให้มันดีสุดก็มีหลายท่านนะที่โทรมาหาผมโดยส่วนตัวที่อยากจะเลิกก็ยินดีกับน้องที่เขาเห็นคลิปผมแล้วก็เขาเอาเป็นเยี่ยงอย่างแต่ โอกาสที่มันจะกลับมาเป็นเหมือนเราเนี่ยมันน้อยมาก